วันนี้เขาปิดบ้านลำปูน คือบ้านติดถนนเลยอ่ะ เสียงก็จะดังหน่อย
ไม่ได้เลย บ้าน
Welcome to my home.
อะไร
ชื่ออะไรที่ไหน วันนี้สมาซ่อมรถ รถคันนี้เป็นนะ รถคันนี้เป็นอะไรคะ
คอยหัวเตียน
คอยหัวเตียน
ขาด
ขาด
คอยหัวเตียนนี่ เสียไปหนึ่งอัน ไปหนึ่งหัว
เออ
ทำให้เครื่องเดินสามสูบ
เครื่องไปมาได้
เดินไม่ครบสูบ
เครื่องสตาร์ทได้ก่อน
ได้
สตาร์ทได้
สตาร์ทได้แต่บัตติดบัตเต็มสูบติดสามสูบเครื่องได้แต่ว่าเครื่องมันสั่น
อ๋อ โอ้หมวกเป็นงามเนาะ
อืม
<laughs> เอารถมาซ่อมได้
มาได้เชื่อ
<laughs> ได้เสื้อตอนนี้เต็ม
เลย
นี่ เครื่องมือพร้อม น้ำมันเครื่องพร้อม ช่างพร้อม <laughs> เรามี นี่เป็นห้องอย่างก็เปาะ
รีบยก
รีบยกรีบยกรถเฮาก็มี แล้วอันนี้คือต้องซ่อมกลางแดด เพราะว่ารถแบบมีที่จอด อ๋อ อันนี้เป็นคุณนายนะคะ คุณนายดูทีวีอยู่ บ๊ายบาย